พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สัปดาห์ที่ สาม เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่สอง บทที่ห้า ข้อ หนึ่งถึงสิบห้า ในครั้งนั้น นาอามานผู้บัญชาการกองทัพของกษัตริย์แห่งอารัม เป็นคนสำคัญที่กษัตริย์ทรงยกย่องนับถืออย่างยิ่ง พระองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานชัยชนะแก่ชาวอารัมโดยทางเขา แต่ชายฉกรรจ์ผู้นี้ป่วยเป็นโรคผิวหนังร้ายแรง ครั้งหนึ่ง เมื่อชาวอารัมออกไปปล้นแผ่นดินอิสราเอล เขาจับเด็กหญิงคนหนึ่งมาด้วย เด็กหญิงคนนั้นมาเป็นสาวใช้ของภรรยานาอามาน เธอบอกนายหญิงว่า ถ้าเจ้านายผู้ชาย เพียงแต่ไปหาประกาศกที่กรุงสมาเรีย ประกาศกคงจะรักษาเจ้านายให้หายจากโรคได้ นาอามานไปเฝ้ากษัตริย์ ทูลว่า เด็กหญิงจากแผ่นดินอิสราเอลบอกอย่างนี้ กษัตริย์แห่งอารัมตรัสตอบว่า ไปเถิด เราจะส่งสารไปถวายกษัตริย์แห่งอิสราเอล นาอามานจึงออกเดินทางไป นำเงินหนักสามร้อยกิโลกรัม ทองคำหนัก หกพัน บาท พร้อมกับเสื้อผ้าอย่างดีสิบชุดไปด้วย เขานำสารไปถวายกษัตริย์แห่งอิสราเอล มีความว่า พร้อมกับสารนี้ ข้าพเจ้าส่งนาอามานผู้รับใช้คนหนึ่งของข้าพเจ้ามาเฝ้าพระองค์ เพื่อให้พระองค์ทรงรักษาเขาให้หายจากโรค เมื่อกษัตริย์แห่งอิสราเอลทรงอ่านสารนั้นแล้วก็ทรงฉีกฉลองพระองค์ตรัสว่า ข้าเป็นพระเจ้ามีอำนาจให้ชีวิตหรือความตายได้กระนั้นหรือ เขาจึงส่งคนมาให้ข้ารักษา ดูสิ เห็นได้ชัดว่า เขาพยายามจะหาเรื่องกับข้า เมื่อเอลิชาคนของพระเจ้าได้ยินว่า กษัตริย์ทรงฉีกฉลองพระองค์ก็ส่งคนไปทูลกษัตริย์ว่า พระองค์ทรงฉีกฉลองพระองค์ทำไม ขอพระองค์ทรงส่งชายคนนั้นมาหาข้าพเจ้า แล้วเขาจะรู้ว่ามีประกาศกในอิสราเอล นาอามานจึงขึ้นรถม้าไปหยุดที่ประตูบ้านของเอลีชา เอลีชาใช้คนไปบอกเขาว่า จงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้ง แล้วเนื้อหนังของท่านจะหายจากโรคและสะอาดเหมือนเดิม นาอามานโกรธมากจึงจากไปกล่าวว่า ดูสิ ข้าพเจ้าคิดว่า อย่างน้อยเขาจะออกมายืนเรียกขานพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเขา ใช้มือโบกตรงที่เป็นโรคและรักษาโรคให้หาย แม่น้ำอาบานาและปารปาที่กรุงดามัสกัสไม่ดีไปกว่าน้ำทั้งหมดในอิสราเอลดอกหรือ ทำไมข้าพเจ้าจึงไม่ชำระตัวในแม่น้ำเหล่านั้น และหายจากโรคเล่า เขาหันหลังกลับไปด้วยความโกรธ บรรดาผู้รับใช้ของเขาเข้ามาเตือนว่า นายขอรับ ถ้าประกาศกบอกท่านให้ทำสิ่งยากท่านก็คงจะทำตามไม่ใช่หรือ บัดนี้เขาบอกแต่เพียงว่า จงไปชำระตัวแล้วท่านจะหายจากโรค นาอามานจึงลงไปจุ่มตัวลงในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้งตามที่คนของพระเจ้าบอก แล้วเนื้อหนังของเขาก็หายจากโรคสะอาดเหมือนผิวของเด็กเล็กๆนาอามานกับผู้ติดตามทุกคน กลับไปหาคนของพระเจ้า มายืนต่อหน้าเขากล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดทั่วแผ่นดิน นอกจากพระเจ้าของอิสราเอลเท่านั้น บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่สี่ ข้อ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเมืองนาซาเรต พระองค์ตรัสกับประชาชนในศาลาธรรมว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ไม่มีประกาศกคนใด ได้รับการต้อนรับอย่างดีในบ้านเมืองของตน เราบอกความจริงอีกว่า ในสมัยประกาศกเอลียา เมื่อฝนไม่ตกเป็นเวลาสามปีหกเดือน และเกิดความอดอยากครั้งใหญ่ทั่วแผ่นดิน มีหญิงม่ายหลายคนในอิสราเอล แต่พระเจ้ามิได้ทรงส่งประกาศกเอลียาไปหาหญิงม่ายเหล่านี้ นอกจากหญิงม่ายที่เมืองซาเรฟัตในเขตเมืองไซดอน ในสมัยประกาศกเอลีชา มีคนโรคเรื้อนหลายคนในอิสราเอล แต่ไม่มีใครได้รับการรักษาให้หายจากโรค นอกจากนาอามานชาวซีเรียเท่านั้น เมื่อคนที่อยู่ในศาลาธรรมได้ยินเช่นนี้ ทุกคนโกรธเคืองยิ่งนัก จึงลุกขึ้นขับไล่พระองค์ออกไปจากเมือง นำไปที่หน้าผาของเนินเขาที่เมืองตั้งอยู่ ตั้งใจจะผลักพระองค์ลงไป แต่พระองค์ทรงดำเนินฝ่ากลุ่มคนเหล่านั้นแล้วเสด็จจากไป
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ชื่อนาอามานตามรากศัพท์ภาษาฮีบรูแปลว่าสวยงาม เขาเป็นผู้บัญชาการกองทัพของกษัตริย์แห่งอารัม เป็นคนสำคัญที่กษัตริย์ทรงยกย่องนับถือเป็นอย่างยิ่ง แต่ชายฉกรรจ์ผู้นี้ป่วยเป็นโรคผิวหนังร้ายแรง จากชีวิตรุ่งโรจน์เขาก็ต้องตกต่ำลงอย่างน่าเศร้า เพราะโรคผิวหนังร้ายแรงนั้น โรคเรื้อนเป็นโรคที่ทำให้คิดถึงการแบ่งแยก ความไม่บริสุทธิ์และการลงโทษขององค์พระผู้เป็นเจ้า หากพูดกันตามภาษามนุษย์โรคนี้ก็เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาในสมัยนั้น คนป่วยตกอยู่ในสภาพที่สิ้นหวัง แต่แม่ทัพของกษัตริย์แห่งอารัมผู้นี้เป็นผู้ที่ได้รับพระพร เขายอมรับข้อเสนอของเด็กหญิงชาวยิวที่เขาจับมาเป็นทาสของภรรยาที่บอกเขาว่า ถ้าเจ้านายผู้ชายเพียงแต่ไปหาประกาศกที่กรุงสมาเรีย ประกาศกคงจะรักษาเจ้านายหายจากโรคได้ แม้กษัตริย์แห่งอารัมเมื่อได้ยินเรื่องนี้ก็ยังให้การสนับสนุน ซึ่งแตกต่างจากกษัตริย์แห่งชาวอิสราเอลที่คิดต่าง และกล่าวหากษัตริย์แห่งอารัมว่าหาเรื่องเขา ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศซึ่งมีมาก่อนแล้วกลับทวีความเข้มข้นขึ้นอีก ร้อนถึงประกาศกเอลิชาต้องเข้ามาไกล่เกลี่ย ท่านเพียงแต่ขอให้ผู้บัญชากองทัพแห่งกษัตริย์แห่งอารัม ทำตามคำแนะนำของท่านซึ่งเรียบง่ายไม่มีอะไรซับซ้อน เขาก็หายจากโรคได้ และนี่ก็คือก้าวแรกของนาอามานที่เดินไปจนบรรลุถึง การประกาศความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งอิสราเอลในที่สุด นอกเหนือจากบุคคลสำคัญเช่นเอลิชา นาอามันและกษัตริย์ทั้งสองพระองค์แล้ว ยังมีบุคคลสำคัญที่เป็นคนกลางอันได้แก่หญิง ผู้เป็นทาสผู้รับใช้ชาวยิวที่นามันนำมาเป็นคนใช้ ของภรรยาของตน เธอเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เคลื่อนไปในทิศทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ ตัวบทบรรจุสัญลักษณ์แห่งศีลล้างบาปไว้อันได้แก่การจุ่มตัวในแม่น้ำจอร์แดน และประสิทธิผลของพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งอิสราเอล ซึ่งเป็นลักษณะสากลของความรอดพ้น ที่พระองค์ทรงประทานให้ ผ่านทางการนอบน้อมเชื่อฟัง ตัวบทพระวรสารเป็นของนบุลูกาในวันนี้ นำตัวบทนี้มาใส่ไว้ในตอนต้นภารกิจของพระเยซูเจ้า เราอยู่ในสารธรรมที่นาซาเรต พระเยซูเจ้าเสด็จกลับสู่ถิ่นกำเนิดของพระองค์ ทรงประทับอยู่ท่ามกลางประชาชนของพระองค์ ทรงเข้าในสารธรรมในวันสะบาโต และอ่านตัวบทจากหนังสือของพระกาศกอิสยาห์และทรงประกาศว่าตัวบทที่พระองค์ทรงอ่าน สำเร็จเป็นจริงในตัวของพระองค์ ยอห์นสรุปภารกิจทั้งหมดของพระเยซูเจ้าด้วยประโยคที่ว่า พระองค์เสด็จมาสู่บ้านเมืองของพระองค์แต่ประชากรของพระองค์ไม่ยอมรับพระองค์ ซึ่งลูกานำมาตีความว่าเป็นการกล่าวล่วงหน้าถึงธรรมล้ำลึกปัสกาทั้งหมด พระวจนะทรงรับเอาร่างกายเป็นมนุษย์ กับบุตรของโยเซฟช่างไม้ ถูกเปลี่ยนจากความน่าพิศวงไปสู่ความไม่เชื่อ การเป็นศัตรูและความเกลียดชังในที่สุด ชีวิตของพระองค์แตกต่างจากชีวิตของประกาศกอื่นหรือเปล่า พระเยซูเจ้าทรงยกตัวอย่างของประกาศกเอลียาและเอลิชา มาแสดงให้เห็นว่า ไม่มีความแตกต่างกันแต่อย่างใด ความมีอคติไม่ว่าทางศาสนาวัฒนธรรมและชาตินิยม เป็นอุปสรรคต่อการยอมรับแผนการขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจสุภาพ หญิงม่ายแห่งสาเรฟัตและนามานชาวอารัม คนต่างชาติยอมรับความรอดพ้นที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานแก่ทุกคน แต่ประชากรของพระองค์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานความรอดพ้นให้กลับปฏิเสธ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน